เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เดี๋ยวคงได้ติดตามความคืบหน้ากันวันนี้มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบพื้นที่แล้วก็มีการประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการตรวจสอบหลังจากนี้ต่อไปนะฮะแต่ว่าเราจะเริ่มกันที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนวันนี้เกิดเหตุรุนแรงขึ้นในหลายจุดด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะเพราะว่ามีการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ครับโดยคนร้ายได้ก่อเหตุความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีการลอบวางระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส 3 จุดด้วยกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง 3 นายต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อคืนนี้นะครับเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดยะลาคนร้ายก็ยิงใส่ฐานปฏิบัติการเจ้าหน้าที่แล้วก็จุดตรวจทั้งหมด 6 จุดแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องดักสังหารชุดรักษาความปลอดภัยครูสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 31 ริมถนนบ้าน จาแบบปะหมู่ที่ 7 ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจุดนี้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 2 นายครับจากนั้นประมาณ 2 ชั่วโมงถัดมาครับคุณพัศวี
คนร้ายได้ลอบวางระเบิดแสวงเครื่องนะคะหน้าบ้านพักหลังสถานีรถไฟหมู่ 1 ตำบลโต๊ะเดงอำเภอสุไหงปาดีอาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลนั้นบาดเจ็บสาหัสค่ะจากนั้นในเวลา 9 นาฬิกานะคะก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ป้ายบอกเส้นทางริมถนนหมู่บ้านศาลาหมู่ 4 ตำบลจวบที่อำเภอเจาะไอร้องขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยเส้นทางขับรถผ่านแต่ว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับโดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีนะครับที่อยู่ในกลุ่ม RKK ที่ยิงถล่มเจ้าหน้าที่แล้วก็ยิงใส่โรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อวานนี้เป็นเหตุให้ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด 12 นายตามชื่อที่ปรากฏอยู่นี้นะครับพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่ 4 วันนี้ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องเยี่ยมอาการเจ้าหน้าที่พร้อมกับเน้นย้ำให้ทุกหน่วยบังคับใช้กฎหมายควบคุมพื้นที่แล้วก็ติดตามคนร้ายประกอบกับสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยครับ
ขณะที่จังหวัดยะลานะคะก็มีเหตุคนร้ายนะคะก่อเหตุลอบยิง 6 จุดด้วยกันนั่นก็คือฐานอาสาสมัครริมถนนสาย 410 ตำบลตะเนาะปูเตะอำเภอบันนังสตาบ้านพักตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำใหม่อำเภอเมืองจุดตรวจเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำบลยุบโปอำเภอเมืองฐานชุดคุ้มครองตำบลกาตองอำเภอยะหาและบริเวณหัวสะพานใกล้น้ำตกทานโตรวมไปถึงค่ายทหารพยัคฆ์ บ้านหน้าเกษตรและก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะคะใกล้กับโรงเรียนบ้านบ่อหินหมู่ 11 ตำบลบ้านแหโดยทุกจุดโชคดีนะคะวันนี้ไม่ได้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ณขณะนี้หลายคนเฝ้าจับตามองนะคะกับการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ด้านนายกรัฐมนตรีค่ะดังนั้นมีการสั่งการด่วนนะคะเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังความปลอดภัยโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงค่ะด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรู้ตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุแล้วค่ะ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.สั่งการด่วนนะคะให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชนตรวจเข้มพื้นที่เสี่ยงเลยไม่ว่าจะเป็นจุดจอดรถหรือบริเวณที่มีประชาชนจำนวนมากและให้หน่วยรักษาพยาบาลต่างๆให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ด้วย
รวมถึงได้มีการกำชับให้ติดตามจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดให้ได้โดยเร็วนะครับ รัฐบาลจะเร่งปราบปรามกลุ่มผู้ก่อการร้ายผู้มีอิทธิพลผู้ค้ายาเสพติดน้ำมันเถื่อนแล้วก็กลุ่มที่ค้ามนุษย์นะครับให้เห็นผลภายใน 6 เดือนนายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือกับรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดหน่อยนะครับเรื่องนี้ยังมีความเห็นออกมาจากทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดามองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องจากวันครบรอบการสถาปนากลุ่ม บีอาร์เอ็น เบื้องต้นนะฮะผบ.ตร.บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วกลุ่มคนร้ายไม่ได้มีเฉพาะกลุ่ม บีอาร์เอ็น เท่านั้นฟังเสียงดูครับ
คือเรารู้กลุ่มอยู่แล้วล่ะนะเรารู้กลุ่มอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยนะดูแผนประทุษกรรมต่างๆเนี่ยฮะเราพอรู้อยู่แล้วครับ
ก็คือเป็นกลุ่มไอ้ บีอาร์เอ็น ที่มีการสถาปนาขึ้นเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
คือไม่ใช่กลุ่ม BRN นะครับ ทุกกลุ่มนั้นมันมีหลายกลุ่มอยู่แล้วนะครับเขาเมื่อถึงวันสถาปนาหรือครบรอบวันสำคัญสำคัญพวกนี้ก็จะออกมาแสดง ลักษณะแบบนี้
ขณะที่พลตรีบรรพต พูนเพียรนะคะโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน ชี้แจงภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่ายังอยู่ในความควบคุมของหน่วยงานที่รับผิดชอบนำโดยกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าโดยการปฏิบัติงานก็มุ่งเน้นนะคะการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นลำดับแรกค่ะ
เหตุความรุนแรงที่กลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันสถาปนากลุ่ม บีอาร์เอ็น นะครับ 13 มีนาคม เหตุการณ์นี้ก็ถูกเชื่อมโยงกับหลายๆเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการเจรจาสันติภาพที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยนักวิชาการก็วิเคราะห์เหตุความรุนแรงในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่ากลุ่ม
ค่ะ
บีอาร์เอ็น กำลังยืนยันตัวตนแล้วก็ศักยภาพโดยเฉพาะแนวร่วมที่ไม่เข้าร่วมกระบวนการพูดคุยพร้อมกับเรียกร้องรัฐบาลนะครับประคองการเจรจาแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการปฏิบัติการในพื้นที่
ก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ ในแง่ที่ว่าเขายังชี้เห็นว่าเขายังมีกำลังมีตัวตนอยู่มีการปฏิบัติการอยู่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ใน ซอยไอร้องนะซึ่งก็เป็นพื้นที่เก่าแก่ของทางกระบวนการเนี่ยนะฮะปฏิบัติการบ่อยๆนะครับนะฮะก็ยืนยันให้เห็นว่ากองกำลังเขาเนี่ยยังมีอิทธิพลยังมีศักยภาพอยู่นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวชี้ให้เห็นอย่างได้นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพระบุว่ากลุ่ม บีอาร์เอ็น ที่ก่อเหตุอาจเป็นแนวร่วมที่ไม่ได้เข้าร่วมกระบวนการพูดคุยกับรัฐ ก็เลยแสดงท่าทีแล้วก็ยืนยันการมีตัวตนนะครับเพื่อให้รัฐปรับกระบวนการหรือว่าเร่งให้เกิดความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลอำนวยความยุติธรรมในพื้นที่โดยการพิสูจน์ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากเจ้าหน้าที่หรือปฏิบัติการของรัฐหลังพบสถิติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องพิสูจน์ต่อไปนะครับนะต้องมีกระบวนการตรวจสอบในการแก้ไขปัญหาเพราะหากว่าทางรัฐบาลเองเนี่ย ข้อดีอันหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้คือว่าพยายามย้ำในเรื่องของนโยบายภาคใต้เนี่ยย้ำเรื่อง ว่าจะต้องใช้วิธีการสันติวิธีหรือว่า แนวทางสันติสุขอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงแล้วก็ยืนยันเรื่องของการที่จะมีการพูดคุยไปนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือว่าถ้ามีปัญหาเรื่อง ข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะทำการแก้ไขปัญหาโดยการที่ว่ากรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหลายๆฝ่ายเพื่อจะยืนยันเห็นว่า มันแก้ปัญหานี้นะหรือว่ามีการทำให้ หากเกิดมีการทำผิดพลาดก็จะต้องแก้ไขให้ได้อะไรเงี้ยครับจึงจะทำให้สอดคล้องกับแนวทางสันติภาพเนี่ยนะครับ
เรียกว่าห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เกิดเหตุความรุนแรงหลายพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันครบรอบการสถาปนาขบวนการ บีอาร์เอ็น ค่ะอย่างไรก็ตามกระบวนการพูดคุยสันติภาพกับรัฐจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งนะคะในต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ 13 มีนาคมนะคะก็เป็นวันครบรอบ 56 ปีนะคะวันคล้ายวันสถาปนาขบวนการ บีอาร์เอ็น หรือว่าขบวนการแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปาตานี ซึ่งก็เป็นขบวนการที่ฝ่ายความมั่นคงของรัฐไทยเชื่อนะคะว่ามีบทบาทสูงสุดในการก่อความรุนแรงในพื้นที่ Voice TV ลำดับสถิติเหตุความรุนแรงในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้และ 12 ปีที่ชายแดนใต้ต้องเผชิญติดตามกันค่ะ
13 มีนาคมเกิดเหตุความรุนแรงต่อเนื่อง 4 แห่ง 15:55 น.ที่ฐานปฏิบัติการของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 16:40 น.ที่ฐานปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานที่ 4816 จากนั้นเวลา 17:09 น.เกิดเหตุระเบิดที่บ้านนายิง อำเภอเจาะไอร้อง และที่สุดท้ายเวลา 19:25 น.เหตุระเบิดที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา จากสถิติข้อมูลโดยสำนักข่าวอิสราชี้ให้เห็นว่าในปี 2547 จุดเริ่มต้นเหตุความรุนแรงหลังเหตุการณ์ปล้นปืน ปีนั้นมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น 103 ครั้ง ขณะที่ปี 2550 หลังการรัฐประหาร 1 ปี นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน จังหวัดชายแดนใต้มีเหตุระเบิดสูงสุดถึง 471 ครั้ง และมีสถิติเหตุระเบิดจำนวนไล่เลี่ยกันคือ 300 ครั้งในปี 2556 ถึง 2558 จากการสำรวจสถิติวงจรการจุดระเบิดในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา มีรูปแบบที่หลากหลาย แต่ที่ใช้บ่อยครั้งคือการใช้โทรศัพท์มือถือมากที่สุด 764 ครั้ง ตามด้วยการใช้แบบลากสายไฟ 601 ครั้ง และการตั้งเวลาจากนาฬิกา หากสำรวจจำนวนสถิติคาร์บอมพบว่าเกิดขึ้นที่นราธิวาสมากที่สุด 22 ครั้ง ตามด้วยยะลา 12 ครั้ง ปัตตานี 7 ครั้ง สงขลา 3 ครั้ง และสุราษฎร์ธานี 1 ครั้ง ส่วนประชาชนที่ได้รับผลกระทบพบว่ามีผู้นำศาสนาทั้งพุทธและอิสลาม รวมถึงประชาชนเสียชีวิตสูงสุดที่ 3,635 ราย ตามด้วยทหาร 526 นาย และในจำนวนใกล้เคียงกันคือตำรวจ อาสาสมัครรักษาดินแดน บุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รวมทั้งผู้ก่อเหตุความรุนแรง ส่วนงบประมาณในการใช้ดับไฟใต้นับตั้งแต่ปี 2547 ถึง 2559 พบว่าทุ่มเทงบประมาณไปแล้ว 264,953 ล้านบาท ช่วง 3 ปีแรกใช้งบประมาณในจำนวนใกล้เคียงกันคือ 13,000 ล้านบาท ถึง 14,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นสูงสุดในปี 2552 ที่ใช้งบประมาณมากถึง 27,547 ล้านบาท จากนั้นจึงลดลงและพุ่งขึ้นอีกครั้งตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบันในอัตรา 20,000 ล้านบาท และทะลุถึง 30,000 ล้านบาทในปี 2559 สถิตินี้ทำให้อาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่ปี 2551 ถึงปัจจุบัน ความรุนแรงของไฟใต้ไม่ได้ลดลงหรือคลี่คลายลง
จากปัญ